สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ คลิปนี้ผมขออนุญาตใจเป็นภาษาเมืองนะฮะ ก็สมาชิกอยากฟังภาษาเหนือบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเนาะ
ครับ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 
วันนี้ครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ผมได้พาท่านผู้ชมดูบรรยากาศการซ่อมการทำกิจกรรมของกลุ่มสมาชิกวูดบอลเจียงแสนนะฮะซึ่ง ตอนนี้ครับเขาได้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เพิ่นมีการจัดกิจกรรมแล้วก็มีการห่อข้าวมากินด้วยกันนะผมก็ได้ฝากต้องไว้หนึ่งมื้อนะต้องขอขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับผม
ครับครับ
โอ้ล้ำขนาดนะครับเขา
อิ่ม
แล้วก็ วันนี้นะครับผมได้รับการประสาน มาจากไอตีซักนะครับ
ครับ
เพิ่นเป็นประธานของชมรมของเจียงแสนเพิ่นอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับอันสมาชิกที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมการแข่งขันในวันที่5มีนานะครับเนาะ
ครับ
วันที่4วันที่5จะมี จัดกิจกรรมการแข่งขันที่นี้ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรอย่างจะได้พ้องนี่เดี๋ยว ผมจะให้ไอทีซักเปิ่นแนะนำข้อมูลแล้วก็เชิญชวนนะแต่ก่อนอื่นผมขอให้ไอทีซักแนะนำ สมาชิก บางคนเนาะที่เป็นตัวแทนได้เนาะแล้วก็แนะนำตัวเป็นทางการด้วยครับผม
อืม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมตรีศักดิ์ลังกาใจนะครับ เป็นประธานชมรมฟุตบอลเชียงแสน
ครับ
นะครับ อยู่ข้างนี้เอาผู้อาวุโสนะครับ
อันนี้คือ
ก็ทวัฒน์
ธวัฒน์เพนชิตครับ
อายุ 86 ปี
86ครับ
86นะฮะ
อ่า
ชื่ออย่างก็ว่า
ชื่อธวัฒน์เพนชิต
ทวัฒน์นามสกุล เพียงสิทธิ์
เพ
เพน
นสิทธิ์
เพนสิทธิ์
ชิตเนี่ย
ทวัฒน์เพนสิทธิ์อายุ
6
86 ปี
ครับ
พอเอาเตอร์ครับคนเล่นกีฬาฟุตบอล
เออ
โอ้เล่นมาเหมือนเนี่ยครับเนี่ยกีฬา
เมื่อไป2-3 ปีนี้แล้วก็
แหละ
ครับ
ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายอย่างครับ
วิ่งครับ
วิ่ง
วิ่งประจำ
โอ้เปิ
123ข้างครับ
งอะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงมากนะครับสุดยอด แล้วก็แหมคนหนึงครับผม
แหมค้นน้องออกโต้นะครับชลชาติเป็นรัฐ ตอนนี้ก็อายุ13 ปี
เด็กชายอยู่
13 ปี
ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของจังแสน
นี่เด็กปั้นเลยนะครับเนาะ
เด็กพันธุ์ครับ
ปั้นได้เหมาะมากครับความสูง100แต่ใดก็
170ครับ
170อายุ13 ปีครับโอ้โห
เพิ่งไปเอาแชมป์ไฟซีนะครับ
ครับ
ที่
ต้นปุย
สันนุปสันนุปุย
สันต้นปุยโอ้เยี่ยมเลยครับ
มาเมื่อวันที่ 19
โอ้หน่วยการ
พร้อมเกตอินวัน
เยี่ยมมากครับ ได้รางวัลเกียรติรางวัลเลยครับ
ครับ
โอ้ นี่ครับเดี๋ยวก่อนที่จะอันสัมภาษณ์ อันไอทีซักผมหันตั้งหลังแล้วผมอยากจะให้เปิดแนะนำตัวตัวเนาะ
ได้เลยครับเอา
ผมขออนุญาตยิบกล้องไปให้เปิดแนะนำตัวสักหน่อยนะครับเนาะ
ได้เลยครับโห ดีครับ
ไหนๆเปิ้นก็ยืนมาเป็น background เขา บางคนตกขอบไม่ได้หันความรอ สวัสดีครับชื่ออย่างครับผม
สุทัศน์สายตรงครับ
อาจารย์สุทัศน์สายตรงนะครับ
ที่ปรึกษาชมรมครับ
นี่เป็น
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาชมรมด้วยนะครับโอ้ สุดยอดเลยครับผมท่านต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์วังมณีครับ
อาจารย์ณรงค์วังมณีครับผม
เกษียณ
สวัสดีเจ้านางลำดวนเชื่อเจ๊ตุนเจ้า
ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรนะคะเป็น
สวัสดีครับครับผมดำริยวงแดงครับผม
โอ้อาจารย์ดำรินะครับผมขอเรียกว่าอาจารย์หมดเลยครับเนาะ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีคทาวุฒิใจจุมปานะครับ
ครับ
อันนี้โฆษก
ข้างหลังครับ
ผมร้อยตรีกิตติพงศ์ดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าเจ้าแสงจันทร์เจื้อเจ็ดตุ่มเจ้า
โอ้นี่ครับ
สวัสดีเจ้าเจ้าจือบัวติบทันใจเจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้าจือสุมนาแก้วน้อยเจ้า
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ครับ
71เจ้า
โอ้71แล้วอยู่
เจ้าบุญพร้อมเจริญจิตเจ้า
ครับ
73แล้วเจ้า
73แล้วโอ้
สวัสดีเจ้าบัวพัดแสงเมืองเจ้า
ครับ
ดีค่ะอาลีของข้าค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่ ครับ ตอนนี้ได้ แนะนำกันครบหมดทุกคนแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาถามข้อมูลต่อนะเรื่องของการแข่งขันนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะเข้ามาร่วมกิจกรรมตัวนะวันที่5นี่ผมจะ เข้ามาแข่งขันตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
ลงทะเบียนตัวนะเหมือนกับนักกีฬาอะไรแต่กี้ลงสนามแล้วคิดว่าคงจะบรอดนะ <laughs> ปิ้นซ้ายปิ้นขวานะฮะ
เป็นความสนุกเอาค่ะ
ครับ ในวันนั้นเขาจะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ้องครับแล้วก็อันมีการลงทะเบียนสมัครจะได้พ้องเพื่อคนสนใจอยากจะมาสมัครแข่งครับ
ครับผม ก็วันที่5นะครับก็สนามเชียงแสนนะครับถือว่าเป็นการ จัดทำการแข่งขันโอเพ่นนะครับเปิดให้ทุกคนมาร่วมทำการแข่งขันสนามเชียงแสนเขานี่นะครับเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับเลยชื่อว่าเชียงแสนโอเพ่นครั้งที่1นี่นะครับ
อ๋อ
ครับ สนามนี่เขาก็ทำมาประมาณสัก3 ปีแล้วครับ
3 ปี
พัฒนาจากมี6 เกตนะครับ ตรงนี้นะครับ6 เกตแล้วก็ขยายเป็นมี6มี6เป็น10ต่อเป็น18เป็น18แล้วก็เป็น24 2สนามนี่นะครับ
ค่อยๆขยายใช้เวลา3 ปี
3 ปี
สมาชิกทุกคนที่ช่วยกันหมด
ช่วยกันโอ้โหทุกคน
ครับ
ช่วยกันด้วยหัวจิตหัวใจครับ
ครับ ถือว่าเป็นสนามที่งามแห่งสนามหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูบรรยากาศแล้วอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ผมคิดว่าน่าจะ หญ้างามขนาด
เขียว
เพราะว่าเป็นสนามได้กอล์ฟด้วยนะครับเนาะ และได้ข่าวว่าเจ้าของสนามได้กอล์ฟเป็นอนุเคราะห์สถานที่ด้วย
ใช่ครับพื้นที่ตรงนี้
ครับ
เป็นของสนามกอล์ฟครับพอดีเป็นก็เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแสน
อ๋อเป็นท่านนายกนี่เอง
ห้อยเกษสุดาสังกากรนะครับ
ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูง
นายกอ้อยนะครับเนาะ
นายกอ้อยแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับ
ครับ
ที่สนับสนุนพื้นที่ให้นะครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬากลางอำเภอเชียงแสนนี่นะครับ
ครับ
ก็คือได้ผนวกกัน ตอนนี้เขาก็ทำด้วยสนามคิดว่า เป็นสนามที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ตามที่อันเขามีเลยเอ้า
อ่า
ในป้ายอันนี้คือ
ครับ
ป้ายแดงเลยนะครับทำตะวา
ทำตะวาเพิ่งขึ้นเลยนะครับเนาะ <laughs> โอ้เนี่ยฮะ
ต้อนรับเลย เดี๋ยวเขาจะทำร้านตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นจุดเช็คอินหรือถ่ายรูปด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ ครับ
ก็ตอนนี้สนามเขาคิดว่าได้มาตรฐานใน ผานะครับ
ครับ
ผา 48 ระยะก็หนักกว่า700
อื ม
เมตรขึ้นนี่นะครับ
ครับ
ตึงสองสนามสนาม A สนาม B นี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นหน้าสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ
ครับ
ของชมรมเฮานะครับที่ได้เจอกันแล้วก็จดได้สนามมาตรฐาน
ครับ
สองสนาม
ครับ
ครับ ก็มีพื้นที่จอดรถอะไรอย่าง พร้อมเลย
พร้อมครับ
ครับเวลาจัดการแข่งขันนี่นะครับ
อืม
ครับผม
ครับอย่างที่ผมสังเกตครับคือบริเวณกว้างขวางแล้วก็สามารถรองรับสมาชิกได้เยอะแน่นอนครับ
ใช่ครับเพราะว่าเชียงแสนเขาเป็นพื้นที่เมืองชายแดนนะครับ
และ ครับ
เขามีศักยภาพภูมิประเทศที่ว่า ชายแดนสามแผ่นดินนี่เนาะ
ครับ
ไทยลาวพม่า
อืม
แล้วตอนนี้คือมีเมืองพิเศษคือจีนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ในพื้นที่ของลาวนะครับ
ครับ
โอ้โหครับ
แล้วตอนนี้ในวันที่5ที่จะถึงเนี่ยครับตอนนี้มี สมัครมาจำนวนเท่าไรครับสมาชิกที่
ตอนนี้อยู่ประมาณ140ครับ
140
ครับ
โอ้เยอะเยอะนะครับถือว่าเยอะมาก
ก็คาดว่าน่าจะมากกว่า200นะครับ
200
ครับ
สามารถ ต้อนรับได้สักกี่คนครับ
ก็เต็มที่300สบายมากเลยครับ
300สบายสบายโอ้โหนี่ยังมีโอกาสสมัครได้แหมอยู่
ครับผม
สมัครมาได้ที่ไหนห้องช่องทางไหนครับ
ช่องทางก็คือ ผมลงในโบชัวนะครับ
อ๋อ
ลงทุกกลุ่มเลย
อ๋อครับ
ของฟุตบอลไทยแลนด์อย่างต่างๆนี่นะครับตัวเนี้ยผม
อ่า
เอาลงในแล้วก็
ครับ
มันจะมีเบอร์ติดต่อนะครับของ
ครับ
ชมรมนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ใน ช่องทางของกลุ่มไลน์ฟุตบอลเนี่ยเขาสามารถเข้า
อ่า
QR code นี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
คือหมายถึงว่าถ้าใครเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เล่นกันอยู่แล้วเนี่ยจะมีช่องทางหลายกลุ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโบชัวนี่จะมีโชว์ไว้ทุกรายอยู่แล้ว
ทุกรายเลยครับ
ของผมก็มีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมวันนั้นมีอย่างพิเศษบ้างครับผม
มันจะมีเขาจะมีการแข่งขันอยู่4ประเภทนะครับ
สี่ประเภทครับ
ชายหญิงอายุต่ำกว่า59นะครับ
ครับ
รางวัล 2,000 นะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
2,000 1,000 ต่ำนั่นนะครับแล้วก็บุคคลชาย60ถึง 69ชายหญิงนะครับแล้วก็70ปี
ครับ ครับ อืม ครับ
ชายหญิง
อ่า
70ปีขึ้นไปชายหญิงนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเภทที่4ก็คือทีมประเภท
ประเภททีม
ทีม ผสมนะครับเป็น
ครับ
ประกอบด้วยชาย3คน
ครับ
หญิง3คนนะครับ
อืม
เขาใจ6คนเนี่ย ใจคะแนน4คน
ครับ
เป็นคะแนน ไม่คิด
อ่า
นะครับผม
รายละเอียดนี่จะอยู่ในโบรชัวร์เรียบร้อย
ในโบรชัวร์ครับ
อ่าครับ
โดยเฉพาะรางวัล ทีมเนี่ย
ครับ
5,000 บาทนะครับ 5,000 3,000 2,000 แล้วก็ชมเชยแห่ง
อืม ครับ ครับ
1,200นะครับ
อืม
โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ ทีมเนี่ยประเภททีมเนี่ยเขาจะเป็นได้รับการสนับสนุนจาก นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับท่านดร.พัฒนาชาติ
ครับ ครับ สนับ
ถ้วยรางวัลตรงนี้มานะครับเป็น
อ๋อมีถ้วยจาก ท่านนายกด้วย
นายก สมาคม
สมาคมโอเคครับผม
แล้วท่านนายกสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ยังมอบลูกฟุตบอลให้
ครับ
เป็นรางวัลเกตอินวัน10 ลูกครับ
อ๋อได้ลูกฟุตบอลแหม10 ลูก สำหรับคนที่ทำเกรดอินวันได้
ใช่
อ่า
คือทุกสนามเนี่ยถ้าใคร
ครับ
ทำเกตอินวันนะครับ
ครับ
เขาจะให้ทุกคน
ครับ
แต่ว่าเขามีแค่10 ลูกเขาก็เลยว่าขอให้10
อืม
คนแรก
อ่า
ที่ตีเข้านะครับ
ครับ
ถ้าตีเข้าเขาจะรู้ว่าใครตีเข้ามันจะ
อ๋อ
มีเสียงดังเฮ่เฮ่ขึ้นมานะครับ
ครับ
เขาจะนับลูกที่ 1 2 3 จนถึง10นะครับ
ครับ อืม ครับ
ถ้าครบ10อี
ครับ
ก็ขอแจกเฉพาะ10กัน
ครับ
10 ลูกนะครับ
อ๋อมี10แกนเฉพาะ10คนแรกที่สามารถทำเกรดอินได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกวนแรกใครอยากได้มากวนแรกห้ามอยู่กวนได้นะหมดสิทธิ์นะ ต่อไปครับผม
แล้วทีนี้ถ้าทำบ่ถึงบ่หมด
ถ้าหมด ถ้า10แกนนี่แบบมีคนทำได้ถึงอาจจะ5คนนี่อ๋อ
ครับ ครับผมจะเกิดไอ้เปิดนั้น gate into หมายความว่าตีสองครั้ง
สองครั้งเข้าต่อหนึ่งสนาม
เข้า gate โดยเฉพาะ gate 12สนามบีนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสนามตรงเลยนะครับ
ยาวกี่เมตรครับ
ยาว110 เมตร
110 เมตรสนามยาวตรงเป็นตัวไอ
ครับ
110 เมตร
ครับ
ครับ
ถ้ามีเหลืออยู่นะครับเขาจะให้คนที่ทำตรงนี้ได้
ต้องตีเข้าภายใน2ครั้ง
สองข้าง
มีโอกาสได้อยู่
ครับผม
แล้วถ้าย่ำได้ไหมครับ
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวเขาทางชมรมเขาขอสงวนสิทธิ์ในการ
อ๋อ
มอบรางวัลตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
เก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์สำรองให้กับ
อาจจะไปช่วย
สมาคมไปเป็นของชมรมไป
ครับอาจจะประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้วนะฮะทำได้กะ10แกนแจกหมดนะครับเนาะ
ครับ
โอเค
โดยเฉพาะสนามของเรานี่นะครับเป็นสนามที่อยู่ในพื้นที่โรงเรียน
ครับ
ทุกเย็นนะครับในวันปกติธรรมดาอย่างเนี้ย
ครับ
จะมีนักเรียน มาฝึกซ้อมมาเล่น
อ๋อ ครับ
เต็มนี่นะครับ
ครับ
เยอะดีใจในจุดนี้ครับที่ได้ทำสนามในจุดนี้นะครับได้พัฒนา
ครับ นี่ฮะ
นักเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนเป็นได้ทำหลักสูตรฟุตบอล
ครับ
ขึ้นมา ลองเล่ากับสนามเนี่ย มันก็ยิ่งไปด้วยกันได้ดีเลย
อืม ครับ โอ้
ครับ
เจ้าบ้านเนาะผู้สูงอายุ
เจ้าบ้าน ครับ
มีเยาวชน
เจ้
วัยทำงานมาเล่นได้หมดนะครับเนาะ
าบ้านนี่ก็คือป้าๆนะครับสนามเขานี่เกิดจากโรงเรียนสูงวัย
ครับ อืมครับ
เชียงแสนเขาเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเกิดจากหมู่นี้นะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
มาช่วยกันทำสนามเนี่ย
ครับ
ป้าเกตนะครับเป็นร้องกันผอ
ครับ
ผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อเลยฮะ โอ้ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของ
ร่วมมือ
หลายภาคส่วนนะต้องขอ ชื่นชมด้วยครับผมก็เดี๋ยวผมได้ข่าวว่าวันที่4ถ้าไข่มาลงทะเบียนแล้วไข่จะมา ซ่อมสนามก่อนก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษ
คือ
ถ้าไข่อยากจะพักผ่อนมีทริปพิเศษอย่างพองครับผม
ใช่ครับวันนั้นเขาจะทำทริปล่องเรือหารักอีกนะครับ
ล่องเรือหารัก
ใช่ใช่ใช่
เป็นแบบลักษณะไหนครับ
คือเชียงแสนเขาเนี่ยมีแม่น้ำโขง
ครับ
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงเข้าประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่สามเหลี่ยมทองคำเขาเนี่ย
อืม
แล้วที่สำคัญคือเขามีเรือสำราญอะ
ครับ
ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งนั่งได้100เต็มที่นี่116คน
ร้อยกว่าคน 110
100 กว่าคน ก็ได้คุยกันกับทางเจ้าของเรือนะครับว่าเขาจะจัดทริปตรงเนี้ย
ครับ อืม
นั่งเรือ
ครับ
นั่งเรือชมบรรยากาศ สองฝั่งแม่น้ำโขง
อืม ครับ
โดยเฉพาะแสงสี ที่ ของ คิงโรมันนะ
อ่าประเทศจีนอืม
ประเทศจีนเนี่ยเหมือนประเทศจีนเลยนะตรงนั้นนะเป็นไฮไลท์ ของเขา
ผมแอบจองตีไว้ละผมขอหนึ่งตีนะครับผมขอร่วมทริปนี้ตัวนะฮะ
โอเคเลยครับ
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาแอลทดสอบสนามนี่ก็ไปแอลด้วยกันได้
ครับลงทะเบียนท่านละ399
399 บาทเองนะครับบะแปงครับ
มี อาหาร
ครับ
ให้ตัวนะครับจะเป็น
อืม
แกงเขียวหวานมีข้าวมีอย่างนี้นะครับง่ายๆแบบง่ายๆ
อ่า ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาคือตัวเองเพราะว่าทริปนี้ผมจะไปแอลตัวเองนะฮะ
อี
โอเคครับผมก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรอย่างต่อครับนี่
วันปกตินะครับสนามของเขาเนี่ยจะมีกิจกรรมวันพุธฟุตบอลเชียงแสนนี่นะครับ
ครับ
ทุกวันพุธเนี่ยเขาจะมารวมกัน เพื่อทำการ ฝึกซ้อมแบบเหมือนครับการแข่งขันแบบว่า
อื ม
เต็มรูปแบบเหมือนกัน
ครับ
ฝึกตัวแล้วก็ แข่งขันกันด้วยตัวอย่างตอนเจ้าเขาเนี่ยจะ ทำการแข่งขันแบบสโต สองสนามนะครับ สนาม A สนาม B เขาลงสนามแบบนี้หมดเลย แบบชนกันนี่นะครับ มันจะจบพอดีสองสนามเนี่ยประมาณเที่ยง
อืม
นะครับแล้วตอนบ่ายตอนเจ้าเนี่ยเขาเอาคะแนนมาเลี้ยงนะครับ
จาก
สูงจากตีน้อยสุดไปหานักสุด
คะแนน ครับ
แล้วหลังจากนี้เขาก็จะเอามาจับกูกัน
ครับ
เอา ต่ำสุดกับหนักสุดเนี่ยมาประกบ
เอาที่หนึ่งกับที่สุดท้ายมาประกบกูกัน
ครับ เอกูแซดอ่ะ
สองกับรองสุดท้ายมากูกันนี่นะไล่ฮดเข้ามาเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ มาจับคู่กันแล้วก็ตีโฟบอล
ครับ
สนามบีสนามเอนะครับ
ครับ
โฟบอลนี่คือคนละลูก
สี่คน
สี่ลูก
สี่ลูก
แต่ว่าเขาก็เป็นทีม
แต่เป็นแข้งเป็นกู้
สอง
อ๋อ
เอาคะแนนดีสุดครับ
อืม
แล้วก็ สนามบีเนี่ยจะเป็น foursome นะครับ
โฟซ้ำ
คือคู่สองคนเนี่ยเล่นลูกเดียว
บอลลูกเดียวอ๋อ
ครับ แข่ง โฟบอล foursome เนี่ย24 เกต
ครับ
แบบนับ stroke นะครับ
ครับ
แล้วเราเอาคะแนนสองอันเนี่ย มารวมกัน
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะให้รางวัล สมมติว่ามี10โบเขาจะให้กึ่งหนึ่งนะครับ5 กู
อ่าห้ากู
ครับ โดยเฉพาะรางวัลที่เขาจะให้เนี่ย
สิบ ครับ
มาจากการลงทะเบียน
ลงทะเบียน
คนละ20 บาท
20 บาทเอง
ครับ
โอ้กับแบบแป้งนะ20 บาทเล่นได้ทั้งวันเลยครับเนี่ย
เล่นได้ทั้งวัน อันแข่งโฟบอล
<laughs> ครับ
foursome เสร็จ เขาจะมีการแข่ง shooting นะฮะ
ครับ
รางวัลตรงนี้ยังเหลือ shooting อยู่
ครับ
shooting เขาก็จะแข่ง shooting เพื่อคัดเอาผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ
ผู้ชายหนึ่งคน
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
ทุกวันนะครับเขาจะมีกิจกรรม
เป็นการกระตุ้นให้สมาชิกได้ฝึกแล้วก็ให้ วางระเบียบในการคิดการ วางแผนด้วยครับเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด ครับ
ก็ถือว่าเป็นการ ผมมาดูแล้วมันเป็นกิจกรรมที่ลงตัวในการที่ว่าให้ทุกคนมีโอกาสได้ขึ้นโพเดียม
ครับ
ขึ้นโพเดียมหมายความว่ามีโอกาสได้ขึ้นรับรางวัล
อืม
คนที่ตีบดีสู้เนี่ยมาคู่กับคนตีดี
อืม อ่า
ก็มีโอกาสได้โฟบอล foursome เหมือนกันครับ
ครับ
เนี่ยคือผมคิดว่ามันลงตัว
อืมก็เป็นกิจกรรมน่าสนใจ
นะครับ
เดี๋ยวผมจะลงเล่นตัวเองนะฮะ
ได้เลยครับ
ลงทะเบียน20 บาท
ใช่